ผมวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกห้าครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายโคมแม่ลูกงามๆครับผมนะครับ มาเสนอให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณานำกันครับผมนะครับ ส่วนแม่ของเขานะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ร้อยสามสิบแปดสามเก้าครับผมนะครับ
ยันไปสมัยนั้นยัน
ร้อยสามแปดสามเก้าแต่นะครับ
ยัน ยัน
วิทย์ภูเขียวสิตีประกันต่ำๆไว้ว่าร้อยสามเจ็ดครับผมนะครับ เพื่อบ่มีปัญหากัน
มันโอ้เผาอย่างงี้ดิ
นะครับ ห้อยเป็นควายผู้ใดเหรอฮะเอ้าโอ้ยพี่
ครับสวัสดีครับ
เรื่องมันถามเจ้า
ตาบดครับตาบดตาบดเออบ้านโล
เออ
อำเภอภูเขียวนะอำเภอโอ้ตำบลอุโลอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
อืม ว่าหน้าบทรูปรอตัวนี้
เออศูนย์แปดละเบอร์โทรศูนย์แปดแปดสามห้าสาม
เบอร์ใดก็บอกเพิ่นได้ไหม
ศูนย์แปดแปดสามห้าสามแปดเจ็ดหนึ่งห้า
เออก็เว้าสู่กันฟังได้มานะเบอร์โทรก็ได้
ครับ ครับครับ
สิโทรมาหาผีตัวใดเขาอยู่ว่าอีกแล้ว
หาสิบเลย
แม่ลูกงามๆเด้อครับ เด้อนะครับ
เข้าเจริญนะลูกนะ
แม่ลูกงามๆแม่สูงอยู่ร้อยสามแปดสามเก้าแต่วิทย์ภูเขียวสิตีประกันต่ำๆร้อยสามเจ็ดครับผมนะครับพ่อนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็ให้เป็นกำไรของผู้ซื้อผู้ขายกันไปนะครับถ้ามันสูงเกินนั่นอีหลีก็ได้นะครับ ลูกตัวใดเนี่ยลูกสาว
ลูกเข้าเจริญครับได้ไปที่ไปไปเกิดพร้อมแล้วสิลูก
ลูกเก้าเจริญใส่ใส่ละใบ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิเบิ่งใบยักบาทครับผมนะครับ โอ้ใบก็ได้ นี่นะครับใบ ใบเก้าเจริญ
ก็เหลือหนักออกหนัก
มีมีใบมีหลอดครับผมนะครับ มีใบมีหลอดนะครับ วันที่ผสมวันที่ยี่สิบกรกฎาคมหกสามนะครับกำหนดข้อกับว่าอ่านดอกขี้ข้าด้านนะครับ
มันเลย
มันก็จะอยู่ในเอกสารเฮานี่แหละครับผมนะครับถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไปแล้ว ใบมีเอกสารครบนะครับอีหยังใบน้อยๆอีหยังนี่
นี่ไปทับแม่มในท้องครับ
ใบทับ
ครับตัวนั้นไปเกิดลูกนั่นน่ะ
โอ้ โอ้
ผมโตลงตัวนั้นผมโต
ครับ เดี๋ยวพี่ผู้เขียวสิเบิ่งใบทับแม่มันทับตัวใดบัดนี้ โอ้ดีเด้อบัดนี้ฝนหลวงว่าซั่นเจ้าฝนหลวงอยู่เจียใดเนาะคือบ่เคยได้ยินจังเสียเนาะบัดนี้
เบิ่งเบิ่งไม่ไปเถอะไปเถอะ
ฮะ
ไปเถอะ
โอ้นี่บ่
ครับมันซื้อมาไก่อยู่
อืมซื้อมาไกลตัวนี้
ครับ
ผสมวันที่เจ็ดอ่านแต่มือผสมพ่อเนาะ
ครับ
ผสมวันที่เจ็ดกันยาหกสี่ครับผมนะครับ
ได้ห้าเหรียญพอแล้ว
ส่วนกำหนดคลอดก็นี่ละหกห้าวันที่ห้าสิงหาหกห้าครับผมนะครับ
ห้าเหรียญตัว ไป
ทับเจ้าถุงถุงฝนได้ยักเดือนแล้วพี่นี่
ได้ห้าเหรียญตัวครับ
โอ้ตรวจไปท้อง
ยังมาตรวจครับมาคุยกันตรวจไปคนเลยถ้าตกลงอ่ะ
เออคันตกลงซื้อขายกันเนาะ
ครับผม
ที่อยากได้หลายบันไดครบนี่
ไว้ได้สาวเอ็ดครับ
เศร้าเอ็ด
ครับต่อรองกันได้ต่อรองได้เป็นว้าเลยครับ
คือสองแสนเอ็ดเนาะพี่เนาะ
ครับผม
โอ้ยงามๆเด้อครับ เด้อแม่ลูกงามๆลูกเก้าเจริญครับผมนะครับ
ก็เจริญแล้วครับเบิ้งหน้า
มีใบมีเอกสารครบนะครับขาโซกหางดอกมีบ่ค่อยเฮา
โอ้นี้เดี๋ยวครับ
อืมนะครับบ่มีขาโซกหางดอกบ่มี
หน้าลูกมันด้วย เดี๋ยวเอาหน้าให้เอาก่อนไป เอาก็ช่วยอ่ะ
หน้าเขาก็งาดีดีลูกสาวเพิ่นก็ได้ครับผม
ครับ ลูกบอกเข้าเจริญดิ
ลูกเก่าเจริญ นี่ครับผมโอ้ยนะครับตาสวรรค์นะครับเด้อ ลูก เบิ่งแข้งเบิ่งขา ดีเบิดทุกอย่างครับผมนะครับ
ลามดีเบิดลูกมันน่าเสียพี่
ฮะ
ลูกมันลามดีนาดีเบิด
แมน
ครับ
ดีเบิดทุกอย่างครับผมนะครับ อ่าถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาได้ครับผมฮ้อยบดรูปรอ นะครับบ่ย่านเมีย
พยานเมีย
ฮ้อยบดรูปรอบ่ย่านเมียเอา
โตคำเดียว
เอาผู้สาวมานอนทีละสามคนพุ่นน่ะ
กระเทยมานอน
<laughs> กองเชียร์กันหลายๆมื้อนี้
โอ้เจ้า
<laughs> กองเชียร์กันหลาย
เออต่อกันได้เงา
เออหัวหน้าบทเราหมู่หลายด้วยคนหมู่หลาย
โอ้ตอนนี้ครับตอนนี้ครับ
ต่อ ต่อได้เงา
นะครับ
ผมว่าขายแพงนะครับผมผมครับขายจนคนซื้อได้พอละ
เออฮ้อยใหญ่
เออ
ผู้เขียวนี่เว้าอิหยังก็คือเบิดนั่นล่ะ
แล้วพอเท่าปั่นให้เราเคยซุ้มน่ะ
<laughs> กล้วยมูลกล้วยมั่งบ่พี่
ไว้มุนคนมั้งครับขายตัวเลยเป็นเงินเบิดแล้ว
ขายตัวใดเป็นเงินเบิดเนาะ
ครับครับเป็นกำไรไปเลย
เอาขอเบอร์อีกเทื่อนึงครับผม
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามห้าสาม
สามห้าสาม
แปดเจ็ดหนึ่งห้า
แปดเจ็ดหนึ่งห้า
ครับ
ครับผมนะนะครับสำหรับครบนี้นะครับเด้อนะครับ
บ้านได้ไปว่า
เออรถครับผมเนี่ยสวยดีครับยาย
อ่านะครับ
ป่าบ่มีคนขี้คุยอยู่ป่าอะไร
สลาย
เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ กล้วยขึ้นนิ่งดีเลยพี่
นี่นะครับกล้วยตัวไหนมันแบบว่ากล้วยมันแบบกล้วยพุทธเฒ่าเรียก
ฮะ ผู้หญิงก็เลี้ยงได้ได้เป็นแบบนี้เนาะบ่พอว่าไปแว่เนาะ
ครับความเรื่องไม่เม็ดมันก็เรียกกับตาการพันเรื่องเลยเบิดครับกล้วยตัวไหนงู
อืม
มันฮอดหนึ่งเข้าของขวดจุกไปให้เข้าของอยู่อ่ะ
<laughs>
ให้เพิ่นมันรู้ว่าลูกมันน่ะ
โอ้เขาง่ายอยู่เนาะลูกเนาะ
ว่าลูกเก้าเจริญเนาะเก้าเจริญเนาะกล้วยคนสั่งนี่หน้าเขางามเนาะ
อืม
แต่สุขเก้าเจริญไม่ได้หน้าเขาอ่ะ